สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาแต่งชุดไทยสวยๆนะคะ เดี๋ยวขอใส่ อันนี้เป็นกระโปรงยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่จะมาใส่โชว์ให้ดู ก็ติดกระดุมข้างหลัง แล้วก็จัดให้สวยงาม แต่เดี๋ยวต้องไล่ตัด ได้ที่เหลือนี้นะคะ แต่อันนี้จะโชว์ให้วิธีใส่ชุดไทยเฉยๆ ก็มีผ้าค่ะ หันด้านที่สวยออก วางทับ เสร็จแล้วก็พันหนึ่งรอบ ถ้าตัวนี้ไม่อยู่ก็ให้เอาออกก็ได้ค่ะ เดี๋ยว พันหนึ่งรอบ แล้วก็กลับมาก็สะพายเป็นสบาย หรือว่าจะสองรอบก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่กระดุมตรงข้าง ก็ขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ตัดสายสบายให้ยาว เอาที่พอดี แล้วก็จัดทรง เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเครื่องประดับโชว์นะคะ